ทีมงานสะพานบุญครูหนึ่งครับนำโดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ก็ได้ร่วมกับร้านกาแฟบ้านกำนันผล ซึ่งนำโดยน้องน้ำขิง ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสนามอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มอบพัดลมตั้งพื้น ซึ่งเป็นตัวใหญ่จำนวน 4 เครื่อง พร้อมกับมุ้งครอบสำหรับผู้ใหญ่อีกจำนวน 20 หลัง มอบให้กับเจ้าที่โรงพยาบาลสนามอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อใช้ในการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ครับ เนื่องจากเห็นว่าภายในโรงพยาบาลสนามนั้นอากาศนั้นค่อนข้างร้อนและอบอ้าว บวกกับสภาพร่างกายและจิตใจของผู้ที่ติดเชื้อ นั้นไม่ค่อยที่จะดีนัก พัดลมนั้นก็อาจจะช่วยทำให้อากาศนั้นเย็นขึ้นได้บ้าง และอีกอย่างครับเป็นช่วงหน้าฝน เกรงว่าผู้ที่ติดเชื้อต้องกักตัว โดนยุงกัด และอาจป่วยซ้ำซ้อนไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย และโรคต่างๆ ที่เกิดจากยุง จึงได้มอบมุ้งครอบให้กับโรงพยาบาลสนาม เพื่อให้ผู้ติดเชื้อนั้นได้ใช้เวลานอนครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่ปะปุนะครับ ก็นำเอาพัดลมแล้วก็มุ้งจำนวน 20 แล้วก็พัดลมใหญ่ 4 นะครับ มามอบให้กับทางโรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะให้ผู้ป่วย ซึ่งตอนนี้จะมีอยู่เกือบ 50 รายแล้วก็จะมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ได้ อนุเคราะห์มาจากร้านกาแฟกำนันผลปังหมูโดยน้องน้ำขิงนะครับ กับแม่ก็ มานะครับ แล้วก็ส่วนนี้เราก็จะหามาเพิ่มเรื่อยๆ ก็อยากจะฝากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องน้ำนะครับ น้ำดื่มที่นี่จะใช้เฉลี่ยละวันประมาณ 70 โหลเนาะ70 โหลนะครับ ก็ยังรับบริจาคเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พัดลมหรืออะไรต่างๆนะ เพราะว่าคนไข้ก็จะมาเพิ่มเรื่อยๆเนาะฝากด้วยนะครับ